ขี้ธูปในพระอุโบสถ ดินกรุตามพระเจดีย์เก่าๆเศษอาหารและชานหมากที่สมเด็จฉันแล้ว และผงวิเศษในทางแคล้วคลาดและเมตตามหานิยมจากผงดินสอ ที่เจ้าประคุณเขียนอักขระตัวขอมในเวลาลงเลขยันต์ต่างๆ พระอาจารย์ขวัญวิสิทโถวัดระฆังอ้างว่า ได้ยินมาจากคำบอกเล่าของเจ้าประคุณพระธรรมถาวรช่วง ศิษย์ก้นกุฏิรุ่นแรกของเจ้าประคุณสมเด็จโตว่า พระสมเด็จที่สร้างจากมือท่านแท้ๆนั้น ยังมีพุทธคุณพระรอดพระผงสุพรรณพระซุ้มกอพระนางพญา ขลังและศักดิ์สิทธิ์ไม่เสื่อมคลาย ส่งผลทำให้ผู้ที่มีไว้บูชาทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยมีโชคมีลาภมีความสำเร็จ และแคล้วคลาดปลอดภัยตลอดมาถึงทุกวันนี้ ด้วยบารมีที่องค์สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ท่านปลูกเสกเสริมไว้ ต่อมาปีพุทธศักราช 2399 พิธีปลูกเสกพระสมเด็จเปลี่ยนแปลงไปบ้าง กล่าวคือ สมเด็จได้เอาบาตรที่ใส่พระพิมพ์ทั้งเก่าและใหม่ไว้จนเต็มแล้วนั้น ไปตั้งไว้ที่หอสวดมนต์หน้าพระประธาน และวงสายสิญจน์จากพระประธานไปยังบาตรพระ อาราธนาภิกษุทั้งปวงที่มาเจริญพระพุทธมนต์ในระหว่างเข้าพรรษาว่า ช่วยกันปลุกเสกพระของฉันด้วย ทำเช่นนี้ตลอดฤดูกาลเข้าพรรษา ครั้นครบกำหนดไตรมาสแล้ว สมเด็จก็เอาพระที่ปลุกเสกครบกระบวนความแล้วไปบรรจุไว้ตามเจดีย์ของวัดต่างๆเช่น วัดชีปะขาว วัดศรีสุดาราม วัดตะไกรที่แขวงกรุงเก่า วัดระฆัง วัดชัยโยอ่างทอง วัดบางขุนพรหม วัดอิน และแจกแก่ผู้คนที่สนใจทั่วไป ท่านเจ้าประคุณสมเด็จเคยติดการฉันหมาก แต่พอถึงอายุ 62 ปี ท่านเลิกฉันหมากแล้ว เปลี่ยนจากการจับไม้ตะบันหมากมาเป็นการบริกรรม ชักลูกประคำจนถึงอายุ 84 ปี 2 เดือน 5 วัน ท่านเจ้าประคุณสมเด็จถึงแก่มรณภาพ เมื่อเวลา2 ยาม วันที่ 22 มิถุนายน พุทธศักราช 2415 ตรงกับ วันแรม2 ค่ำเดือน 8 ปีวอก ณ หอสวดมนต์วัดอินทรวิหาร
สมเด็จเจ้าสิ้นแล้ว